谢谢无双一时天下，二招一剑一剑。
ฐานน้ำกว้างใหญ่ ต้องการเพียงจอกเดียว สายใยแห่งความวุ่นวาย เหลือเพียงเส้นนี้แล้วจะทำไม
也是种沉睡的时刻，你是一部分的我。
แย่แล้ว เฮ้ยฟังสิรักษาสมดุลที่จุดตันเถียน
ผู้อาวุโสเขาเป็นอะไรไป
เจ้าหนุ่มนี่ฝึกหลานอินลมปราณสับสนเกรงว่าจะธาตุไฟเข้าแทรกแล้วตอนนี้จะต้องใช้พลังปี้เว่ย โคจรพลังให้เขาถึงจะมีโอกาสช่วยเขา จะรีบร้อนเกินไปไม่ได้ถ่ายทอดพลังจะต้องค่อยเป็นค่อยไป
เขาตกอยู่ในอันตราย ใจข้ามิอาจสงบ การจะช่วยเขา ต้องเร็วเท่านั้น
ต่อให้เป็นข้า การจะถ่ายทอดพลังหนึ่งรอบยังต้องใช้เวลาครึ่งวัน ตอนนี้เพื่อจะเร่งความเร็วถึงกับย้ายลมปราณไม่รักชีวิตแล้วเหรอ การทำเช่นนี้ ถูกต้องแล้วเหรอ
โลกใบนี้มีเรื่องราวมากมาย ที่สำคัญกว่าถูกผิด
ว่ากันว่าตัดทิ้ง ตัดทิ้ง มีบางอย่างในชีวิตคน
像层层剥开的
ต้องสูญเสียก่อนถึงได้รับ
你
เรื่องบางอย่าง
像飘然一世那
ยากจะทำใจตัดได้
多洒脱。
เดิมคิดว่าตัวเองหัวใจไร้ห่วง สองมือว่างเปล่า มีเพียงนาง ที่ทำอย่างไรก็ตัดไม่ขาด ฐานน้ำกว้างใหญ่ ต้องการเพียงจอกเดียว สายใยแห่งความวุ่นวาย เหลือเพียงเส้นนี้แล้วจะทำไม
也是种沉睡的时刻，你是一部分的我。
ให้มันผูกพันข้าไว้ชั่วชีวิตเถอะ
比月更久隔
若有些事终究难以割舍，不如携手观风云莫测。